คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ มาดูใบแรกครับผมดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์อินทรเทวนครนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักหกนะครับดับผ่านนะครับให้ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะครับ ดับบนสามนะครับงวดนี้ของอาจารย์อินทรเทวนคร เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับร้อยบนนะผมของอาจารย์อินทรเทวนครนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับร้อยบนเก้าแล้วก็ห้านะครับดับผ่านนะครับ หวยออกร้อยบนหนึ่งนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบนหนึ่งแล้วก็หกนะครับ ไม่มีหนึ่งไม่มีหกมาหลักร้อยบนงวดนี้นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับดับร้อยบนของอาจารย์อินทรเทวนคร นะดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์นนทรีนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักหกนะผมดับผ่านนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสี่นะครับของอาจารย์นนทรีงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของหลอดสีนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสองนะครับ ดับบนสองนะครับงวดนี้ของหลอดสีนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์ประโชตินะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนสี่นะครับดับผ่านนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะครับ ดับบนสามนะครับของอาจารย์ประโชคงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบนทุกหลักของอาจารย์ประโชคครับ มาดูดับร้อยบนนะผมของแอดดาวนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับร้อยบนห้านะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบนเก้านะครับของแอดดาว ไม่มีเก้ามาหลักร้อยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับสิบหน่วยบนนะผมของบายไผ่สีทองนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนเก้านะผมดับผ่านนะครับหวยออกบนเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนแปดนะครับ ไม่มีแปดมาหลักสิบหลักหน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับสิบหน่วยบนของใบไผ่สีทองนะครับงวดนี้ มาดูดับขาดบนนะผมของแอดเบียร์นะครับคนล่าฝันนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักเก้านะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะครับ ไม่มีสามมาบนนะครับงวดนี้ ของแอดเบียร์นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับสิบหน่วยบนนะผมของอาจารย์อิคคิวซังนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนห้านะครับ ไม่มีห้านะครับมาหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับผมของอาจารย์อิคคิวซังงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับร้อยบนนะผมของเฮียโกนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับร้อยบน ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับผมดับผ่านนะครับ หวยออกร้อยบนงวดที่แล้วหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบนนะครับศูนย์นะครับสองนะครับสามแล้วก็เก้านะครับ ไม่มีศูนย์ไม่มีสองไม่มีสามไม่มีเก้ามาหลักร้อยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับร้อยบนนะครับของเฮียโกนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับดับสิบบนนะผมของเฮียโกนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบบนศูนย์นะครับหนึ่งนะครับสองหกแปดนะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบบนศูนย์นะครับหนึ่งนะครับสองนะครับ สามนะครับห้านะครับแปดนะครับ ไม่มีมาหลักสิบบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับสิบบนนะผมของเฮียโกนะครับ มาดูดับสิบบนของเฮียโกอีกใบนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบบนนะครับศูนย์นะครับหนึ่ง สอง หกแล้วก็แปดนะครับผมดับผ่านนะครับ หวยออกสิบบนงวดที่แล้วเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบบนศูนย์นะครับหนึ่งนะครับสองนะครับสามแล้วก็ห้านะครับ ไม่มาหลักสิบบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับสิบบนนะครับของเฮียโกนะครับงวดนี้ มาดูดับร้อยบนนะครับของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับร้อยบนเก้านะครับแล้วก็ ดับร้อยบนห้านะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบนสองนะครับแล้วก็ดับร้อยบนเจ็ดนะครับ ไม่มีสองนะครับไม่มีเจ็ดมาหลักร้อยบนนะครับผมของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์งวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมดับสิบบนนะผมของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบบนหนึ่งนะผมดับผ่านนะครับ หวยออก สิบบนงวดที่แล้วเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบบนห้านะครับ ดับสิบบนห้านะครับงวดนี้ของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ มาดูดับสิบบนนะผมของอาจารย์พิมมี่นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบบนหกนะผมดับผ่านนะครับ หวยออกสิบบนงวดที่แล้วเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบบนแปดนะครับ ไม่มีแปดมาหลักสิบบนงวดนี้นะผมของอาจารย์พิมมี่นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมงวดนี้นะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับ ไม่มีแปดมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับบนทุกหลักแปดนะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับ มาดูดับสองตัวบนนะครับดับเสียดายตังค์นะครับผมของเฮียโกนะครับ งวดที่แล้วหวยออกบนเจ็ดหนึ่งนะครับผมอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวบนมานะครับ หกหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะครับ สองแปดนะครับแปดสามนะครับเก้าสี่สี่เก้านะครับ ห้าสามนะครับห้าเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับสองตัวบนนะครับดับเสียดายตังค์นะครับผมของเฮียโกนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะผมดับสองตัวบนนะครับผมและดับสองตัวล่างนะครับผมของโซยุสั่งดับนะครับ งวดที่แล้วหวยออกบนเจ็ดหนึ่งนะครับผมออกล่างแปดสามนะครับอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวบนดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวบนมานะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์เก้านะครับหนึ่งห้านะครับหนึ่งสามนะครับสองหนึ่งนะครับ สองหกนะครับสี่สามนะครับสามเจ็ดนะครับห้าห้านะครับ ห้าเก้านะครับเก้าสามนะครับเก้าเจ็ด หกห้านะครับหกแปดแปดเจ็ดนะครับแปดสี่นะครับสี่สอง สามเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวบนนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับห้าหกห้าศูนย์นะครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ เก้าสองเก้าสี่นะครับหกสองหกห้านะครับศูนย์ห้าสามแปดนะครับ สองเก้าสี่เก้าแปดสามแล้วก็หนึ่งหกนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับโซยุสั่งดับบนนะครับล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ